You and I know, bitch, be on.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไก่แจ้ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับมาพบกับกอไก่ Channel อีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้สั่งนะครับกวักมรกตด่างมานะครับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าต้นที่ผมสั่งนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับตอนนี้นะครับกวักมรกตด่างนะครับก็มีกระแสอยู่มากเลยนะครับผมนะครับอยู่ที่ใบละนะครับผมเป็นขายเป็นใบนะครับใบละสองร้อยถึงห้าร้อยอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
Okay. Wow.
เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าต้นที่ผมสั่งนะครับจะเป็นลักษณะยังไงนะครับผมเรามาแกะกันเลยนะครับผมนี่ครับเราก็แกะก่อนเลยนะครับผม นะครับผมก็สั่งของคุณครูมานะครับผมเป็นกวักมรกตด่างนะครับมีสีเขียวอยู่นิดนึงไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับผมเห็นเขาแนะนำมาว่าถ้าปลูกมรกตด่างนะครับต้องปลูกให้ที่มีสีเขียวๆเยอะๆนะครับถ้าถ้าสั่งแบบที่ด่างเยอะๆมาอาจจะไม่รอดนะครับแต่ก็ต้องมาลองดูนะครับผม นะครับต้นนี้นะครับผมก็สั่งมาราคาสามร้อยบาทนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับผม หนึ่งใบนะครับไม่ใช่หนึ่งต้นนะครับตอนนี้นะครับต้องซื้อเป็นใบครับไม่มีงบซื้อเป็นต้นนะครับ ถ้าด่างทั้งต้นก็ราคาหลายบาทอยู่นะครับตอนนี้นะครับนี่ใบละสามร้อยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผมก็แกะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ นี่นะครับมีการห่อมาใช้ได้อยู่นะครับผม นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ใบก็เริ่มจะเหี่ยวนิดนึงแล้วนะครับผม นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับต้องอยู่ที่การ เลี้ยงนะครับผม แต่เขาบอกว่าตาด่างเยอะๆอาจจะไม่รอดผมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องกอไก่ Channel ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนเดี๋ยวรายการที่จะไปถ่ายไก่นะครับก็ต้องรอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับก็มาเลี้ยงไม้ด่างกันก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเหี่ยวนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับผมส่วนใครที่มีวิธีการเลี้ยงดูไม้ด่างแบบนี้ก็แนะนำผมมาได้นะครับผมก็เป็นมือใหม่นะครับผม นะครับ นี่นะครับ น่าจะเหี่ยวนะครับผม โอเคนะครับน่าจะชงกลืนนะครับแบบนี้นะเบียวมากเลยนะครับผม นี่นะครับ น่าจะไม่รอดแล้วนะครับแบบนี้นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ